สวัสดีครับแฟนๆ FC ของอู่ช่างดอนเซอร์วิส ปากช่องนะครับวันนี้เราจะ มาดูวิธีการที่เราจะเปลี่ยนสายพาน หน้าเครื่องกับลูกรอกของ Ford 2.2 นะครับนี่นะครับอันนี้มันมีเสียงดังมาเดี๋ยวเราจะถอดเปลี่ยนสายพานแล้วก็ลูกรอกแล้วต่อด้วย ถอด ท่อ ID ออกมาล้างแล้วก็ล้างวาล์ว EGR แล้วจะถอดให้ดูนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนที่ใช้ Ford 2.2 นะครับ ที่ไปเปลี่ยนที่ไปอุด EGR นะผมขอแนะนำว่าการอุด EGR เนี่ยมันไม่ดีสำหรับตัวรถ Ford นะครับเพราะว่าถ้าเราอุด EGR แล้วลองสังเกตดูนะครับตั้งแต่ไปอุดมาเนี่ย หลายๆคนที่มาเอาออกที่นี่เพราะอะไรพอไปอุดมาเสร็จปุ๊บเวลาดับเครื่องปุ๊บเครื่องจะสั่นผิดปกติและอีกอย่างหนึ่งการอุดมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาของ วาล์ว EGR เสียนะครับ วาล์ว EGR ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการทำงานถอดตั้งแต่ถอดจนถึงทำเสร็จแล้วเราประกอบนะครับอ้าวลงมือได้เลย
10 เดือน 9 ปี 6
อันนี้เราถอดออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยว ดูสิ่งสกปรกที่อยู่ภายใน
เดี๋ยวให้นะถ้าเป็นล้าน ตอนนั้นปี
นี่เราถอดออกมาเสร็จแล้วต้องทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับจะทำความสะอาดให้ดู
ไป
เดี๋ยวดู
นู่นเนี่ยพกสายพ่วงแบบนี้
ของ ไว้ในเต็นท์รถ ดูสิ่งสกปรกภายในเดี๋ยวเราทำแต่ทีนี้โดนแจ็คพอตนะครับถึงแจ็คพอตพอถอดออกมาปั๊บเนี่ยคือ EGR ขาด เราต้องเปลี่ยนของใหม่ครับ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้เช็คของล้างทำความสะอาดเสร็จ เดี๋ยวเราประกอบเข้าคืนแล้วจะได้ลองทดสอบลองวิ่งดูนะครับ ตอนนี้เราได้เริ่มประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราดู ของใหม่ทั้งชุด นี่วาล์ว EGR ก็เปลี่ยนใหม่นะนี่ล้างใหม่สะอาดกว่าเดิมทุกอย่าง ทำงานต่อ อย่างตัวฟรีปั๊มก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าตัวนี้ รถเริ่มมีความร้อนฟรีปั๊มมันไม่เกาะแล้ว ต้องเปลี่ยนทั้งชุด ตัวนี้ล้างใหม่ล้างใหม่ นี่ของใหม่สายพานใหม่นะครับ มาดู ลูกปืนชุดนี้ลูกปืน ปืนโซ่พวกนี้ใหม่หมดนะครับต้องเปลี่ยนใหม่แต่ตัวนี้ถอดออกมาใหม่ แต่ยังของเก่าอยู่เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ลูกปืนนี่ก็ใหม่ นี่คือการบำรุงรักษาที่ดีคือต้องเปลี่ยนใหม่และให้คงสภาพเป็น standard นะครับ นี่ถึงวิธีการไล่ลมนะครับ เปิด เคาะสักหน่อยนึง เอายังดูเกียร์ว่างก่อนเด้อ ว่างยัง สตาร์ทไล่ดูดิ นี่เปลี่ยนของใหม่ฮะ สายพานลูกกิ้ง เปลี่ยนใหม่ อันนี้ทำการ remap ด้วยนะครับ
น้ำเอาในน้ำเอา
ปล่อยเปิดมาเปิดมา เติมน้ำมา
เอา
เติมเลยเติมให้มันเต็มเลยมันจะไหลมาเอง พอก่อน
ไปช่วยนะ
เป่านะอย่าดูด เอาละมาเสียบปลั๊กไปก่อนปลั๊กไปก่อนเดี๋ยวพอ
ไปแล้ว
อ๋อปิดเลยปล่อยไป นี่งานเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเรื่องการ reset โปรแกรม
มีการด้วย
ดับเครื่องก่อนแล้วก็ลองสตาร์ทดูใหม่ โอเค ตอนนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อย หลังจากลองมาเรียบร้อยเก็บงานเตรียมส่งงานแล้วครับทีนี้ เป็นยังไง ไปลองมาแล้วเป็นไงมั่ง
ร้องครับ กระชูด
กระชูด นี่คือถึงเวลาเราดูแลรักษานะ
ครับ
จากในปากช่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ปากช่องครับผม
จากปากช่องตอนนี้เรา เก็บงานแล้วเตรียมตัวส่งงาน ไปลองมาแล้วลูกค้าพอใจยกนิ้วมาทีนี้ โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปใหม่นะครับ